สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้ผมได้มีโอกาสมา ที่นี่ผมก็มาเห็นการทำเกษตรเศรษฐกิจพอเพียงตามรอยพ่อเห็นแล้วก็เลย ชอบในการทำเกษตรแบบนี้พอดีว่าวันนี้มาติดตั้งเรื่องระบบของการทำโซล่าเซลล์ หลังจากนั้นก็มาเจอของลุงเพ็งนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ลุงเพ็งให้รายละเอียดในการ ทำเกษตรหรือมีแรงบันดาลใจอะไรที่ได้มาทำเกษตรตรงนี้นะครับ ครับสวัสดีครับลุง
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ ขอแนะนำชื่อหน่อยครับชื่ออะไรฮะ
อ่าเพลงยอดสิงห์ครับผม
เรียกเราปิดปิดนิดแป๊บหนึ่งเพลงครับ
เพลงยอดสิงห์
เออ ครับผมน้องลุงเพ็งนะขอเรียกว่าลุงเพ็งนะครับ
ครับ
ครับ เอ่อลุงมีแรงบันดาลใจอะไรที่ได้มาทำเรื่องการเกษตรตรงนี้นะฮะ
คือเริ่มต้นแรกๆนะครับ ตอนนั้นผมจะปลูกถั่ว
ครับ
ปลูกถั่วแล้วก็ปลูกฟักทอง
ครับผม
ครับกิจวัตรของผมจะชอบมากเลย
อ่า
เพราะว่าวันหนึ่ง ตื่นขึ้นมาผมได้รายได้ไม่ต่ำกว่าสองร้อยถึงสามร้อยบาท
อืมครับผม
นะ นะต่อวันนะตื่นขึ้นมานะครับ
ครับผม ฮะ
พอหลังจากนั้นมา ก็ผมก็เลิกกิจการตรงนั้นเพราะว่า หาคนไปขายยากลำบากเพราะว่าผมมีภารกิจต้องทำอย่างอื่น
อืม ครับอ่า
นะครับก็เลยเออทำงานบ้างอะไรบ้างเลี้ยงวัวเลี้ยงควายนะครับก็เลยมาทำสวนปลูกสวนยาง
อ๋อ อ่า ก่อนก่อนหน้านี้ลุงทำงานอะไรครับผม
ครับ ก่อนนั้นก็เป็นกรรมกรนี่แหละครับเป็นกรรมกรก่อซุ่งก่อสร้างผมทำหมดเลยครับ
อ๋อ อ่า อ่า
ทำไปเรื่อยๆของผม
ที่นี่เป็น
นะครับ
หมู่บ้านอะไรครับ
หมู่บ้านจบกครับ
หมู่บ้านจบกอ่าตำบล
นะครับหมู่บ้านจะ บ้านผือ
หมู่บ้านผืออำเภอจอมพระ
อำเภอจอมพระนะครับ
จังหวัดสุรินทร์เนาะครับ
จังหวัดสุรินทร์
เอ่อในสวนตรงนี้มีกี่ไร่ครับ
เจ็ดไร่ครับเจ็ดไร่
เจ็ดไร่ลุงปลูกอะไรบ้างครับ
ก็มีมะม่วง
ม่วง
มียาง
มียาง
มีไผ่กิมซุง
ไผ่กิมซุงเนาะ
แล้วก็ มะเขือก็มี
โมมะเขือด้วย
นะครับมะเขือมีกล้วยมะเขือมีหมดนะครับแต่เนี่ยแต่ว่ามีอย่างไม่ไม่เยอะ
ครับ อ๋อครับผม
นะครับ แต่ก็พอบรรเทาชีวิตเป็นวันๆได้
อืมครับ
นะครับแล้วก็มีบ่อปลา นะครับบ่อปลาแล้วก็มีมะพร้าว
บ่อปลา ปลา
ครับ มีมะพร้าวไม้ไผ่ก็มีอยู่สองสาม อ่าชื่อนะครับกิมซุงบ้างเนี่ยก็
ครับ กิน
ไผ่นี้ก็เรียกว่าไผ่เลี้ยงไผ่นี้ไผ่หวาน
อ๋อครับผม
นะครับไผ่หวานนี่กินหนอได้เลยนะครับกินหนอไม่ต้องไปต้ม
ค่ะ น่ะ
นะครับสามารถกินได้นะครับ
ครับผม
ถ้าใครสนใจนี่นะครับอยากจะได้ก็มาตัดเลยไปปลูกผมไม่หวงหรอก
ครับ
ครับเพื่อขยายพันธุ์
นี่ อ่าเห็นไหมครับไผ่หวานนะครับท่านผู้ชม
ครับ อ่าไผ่หวานนะครับ
ลุงบอกว่ามาตัดแล้วเอาไปขยายพันธุ์ได้เลยนะครับไอ้ไผ่หวานนี่ผมก็ลองชิมดูแล้วครับหวานจริง
อันจริงอ่ะนี่แหละนี่นะครับเนี่ยนี่นี่นี่นอยังไม่ใหญ่นะครับนี่
เออหวานจริงมากครับ <laughs> ยอดไม่ใหญ่
ยังไม่ใหญ่
ครับ
ถ้าใหญ่ๆเท่ากับ หัว
เออ
นะครับ
แล้วเรื่องระบบน้ำลุงใช้น้ำอะไรบ้างครับตรงนี้
อ๋อ ตอนนี้ตอนตอนแรกก็จะใช้น้ำบ่อเนี่ยแต่มันไม่พอเพียงผมก็เลยเจาะน้ำบ่อนี้ขึ้นมานะครับบ่อน้ำมีแรงบันดาลขึ้นมาไปดูงานแล้วเห็นเขาใช้ดี
ครับ เอ่อ ครับผม
อ่าผมก็เลย อ่ะตัดสินใจลองดู
อ๋อ
อ่ามาลองดูดูมาแล้วสี่ปีนะครับผมใช้มาแล้วสี่ปีนะครับ
อ๋อ ครับผม
แต่ระบบนั้นมันยังเล็กอยู่ใช้แผงเดียว
อ๋อ ครับ
ครับแผงเดียวแต่ณเวลานี้ผมขยายมาเป็นสี่แผงนะครับ
อืม ครับ
เป็นสี่แผงแต่ว่าน้ำ
บ่อใหญ่นะ
ออกดีมากเลย
เอ่อเป็นระบบโซลาร์เซลล์ใช่ไหมครับ
นะครับ ระบบโซลาร์เซลล์
ครับผม
นะครับ
อ๋อ ที่มาใช้ในเรื่องของภาคเกษตรนะใช้มารดต้นไม้
รดต้นไม้พืชผัก
พืชผัก อ๋อครับเห็นลุงอ่าปลูกมะม่วงเขาเรียกว่ามะม่วงแอปแอปเปิลว่าลูกใหญ่
นะครับ แอปเปิล ลูกใหญ่เป็นกิโลเลยครับ
อ๋อ ครับใช่ต้นต้นนี้ใช่ไหมฮะต้น
ครับต้นนี้ครับต้นนี้ครับ
อ๋อ อันนี้คือได้ผลผลิตได้กินมาแล้วก่อนแล้วใช่ไหมครับ
กินแล้วก็แค่แล้วก็
รสชาติเป็นไงฮะ
ที่มีเพื่อนฝูงผมฝากไปเขาก็ชมเลยว่าโอ้เอามาจากไหนลูกใหญ่ขนาดนี้แต่สวยด้วยผิวสวยด้วย
อ๋อ อ๋อครับ ครับผมโอ้ครับ
นะครับ ครับ
นี่นะครับ
ตำบลบ้านผือนี่ไม่มีมีเจ้าเดียว
อ๋อมีของคุณลุงเพ็งคนเดียว
ครับ
นี่นะครับท่านผู้ชมเอ่อมะม่วง
มีเจ้าเดียวครับ
มะม่วงแอปเปิลมีเจ้าเดียวคือของลุงเพ็งนะครับนะปลูกไว้เพราะว่าท่านได้กินแล้วแล้วลูกใหญ่และกินแล้วหวานอร่อยด้วยนะครับจากนั้นก็มีมะพร้าว
น้ำหอม
มะพร้าวน้ำหอม
ครับ
นะ
แล้ว
มะพร้าวน้ำหอมนี่
มะพร้าวกะทิก็มี
อ๋อเลยครับเออ
ครับอ่ามะพร้าวที่ว่าทำแกงได้
เนี่ย ครับ
นะครับ
อืมมะพร้าวก็มีนะครับ
ครับ
อ่าแล้วก็ฝั่งนู้นก็เห็นมีต้นไผ่
นะครับต้นไผ่
ครับแล้วปลูกทุเรียนด้วยไหมครับ
ทุเรียนด้วยเริ่มครับ
อ่าครับเห็นทุเรียนนั้นทุเรียนแล้วก็
ครับ
เอ่อพืชผักก็มีมะคงมะเขือ
ครับ
แต่ผมเห็นมะเขือที่เป็นพุง ลูกแบบอะไรแบบ
ครับ
เรียวๆหน่อยลูกใหญ่ๆนั่นมะเขืออะไรครับเขาเรียกว่ามะเขืออะไรนะ
ครับ นั่นแหละ มะเขือยาวเหรอ
มะเขือยาวใช่ไหมฮะ
ครับ
ที่มันผมเห็นลูกขนาดนี้ตัวอ๋อมะเขือยาวโอ้สมบูรณ์มากเลยครับมะเขือยาว
นั่นแหละมะเขือยาวเขาเรียกมะเขือยาว ครับ ครับมะเขือยาว
นี่แน่นะครับ เอ่อนี่นี่แหละครับวันนี้ก็ได้มีโอกาสได้มาที่สวนของลุงเพ็ง ก็ ถือว่า ได้ความรู้ได้เรียนรู้กับการทำเกษตรของท่านด้วยนะครับเพราะว่าท่านมีสวนอยู่ที่บ้านของท่านอีกหลายที่หลายหลายแล้วก็ปลูกหลายอย่างนะฮะวันนี้ก็พาผมมาดูที่สวนนี้ไว้ก่อนถ้ามีโอกาสก็จะได้ไปที่สวนของท่านอีกที่หนึ่งนะฮะ
ครับ อ่าถ้าไปดูที่บ้านมันก็จะมีบ่อปลา
นี่นะ อ๋อ
อ่าเลี้ยงกบ
ครับ
ครับมี กล้วยหอม
กล้วยหอมโอ้ครับ
ครับ มีกล้วยหอมแล้วก็ หอมกระเทียมอะไรก็ปลูกไว้แถวนั้น
ครับ
ครับ
อืมนี่นะครับเป็นเป็นการทำเกษตรพอเพียง
ครับ พอเพียงพอได้อยู่ได้กินนะครับมัน
นะครับ ครับนะ โอเคครับวันนี้ก็ขอบคุณลุงเพ็งมากครับที่ให้สัมภาษณ์และก็ให้ความรู้กับการทำเกษตรในครั้งนี้นะครับขอบคุณมากครับครับ
ครับ ขอบคุณครับ
นะ